เชื่อหรือไม่ครับว่าเราสามารถเคลียร์ช่องปากแล้วก็ติดเครื่องมือได้เลยในวันเดียวนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสนใจจัดฟันจะแนะนำว่าให้คนไข้เนี่ยเข้ามาตรวจและปรึกษาที่คลินิกทันตกรรมในเครือสกายเดนทัลคลินิกของเรานะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเลยนะครับสำหรับขั้นตอนที่สองนะครับคุณหมอจะแจ้งว่าคนไข้เนี่ยต้องเคลียร์ช่องปากอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีแผนการรักษาในการจัดฟันอย่างไรนะครับขั้นตอนที่สามนะครับทางเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะแนะนำโปรโมชั่นที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มที่สุดให้กับคนไข้นะครับทำให้คนไข้เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณที่มันจะบานปลายนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่กำลังสนใจจัดฟันอยู่นะครับตอนนี้คลินิกทันตกรรมในเครือสกายเดนทัลคลินิกของเรานะครับมีโปรโมชั่นจัดฟันเหมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมพิมพ์ปากเอ็กซเรย์ขูดหินปูนอุดฟันสี่ซี่แล้วก็ติดเครื่องมือได้เลยในวันเดียวนะครับหรือท่านใดนะครับที่กำลังสนใจจัดฟันแต่ว่าไม่ต้องเคลียร์ช่องปากอะไรใดๆเลยนะครับก็จะแนะนำเป็นโปรโมชั่นจัดฟันเหมาเหมา หกพันหกร้อยหกสิบหก บาทนะครับจะรวมพิมพ์ปากเอ็กซเรย์ขูดหินปูนแล้วก็ติดเครื่องมือบนล่างได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นจัดฟันสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจะรวมพิมพ์ปากเอ็กซเรย์แล้วก็ติดเครื่องมือนะครับทันตแพทย์ในทีมของเรานะครับมีความเชี่ยวชาญในการจัดฟันมากนะครับมีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะครับเป็นทันตแพทย์ปริญญาเกียรตินิยมนะครับจากจุฬามหิดลแล้วก็มขอนแก่นนะครับตอนนี้นะครับคลินิกทันตกรรมในเครือสกายเดนทัลคลินิกของเราเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก สาขานะครับอยู่ในชลบุรีนะครับระยองแล้วก็ฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในห้างด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถนะครับเราสามารถเคลียร์ช่องปากแล้วก็ติดเครื่องมือได้เลยในวันเดียวที่คลินิกทันตกรรมในเครือสกายเดนทัลคลินิกครับ